สวัสดีค่ะ ฉันแพทนะคะ
เออ นี่คุณแต่งชุดอะไรมาเนี่ย
เอ้า คุณไม่ชอบเหรอคะ ปกติคนที่เขาจ้างเด็กเอ็นเขาก็ชอบแนวนักศึกษาไม่ใช่เหรอ
นี่คุณเล่นใส่ชุดลาติ้วขนาดเนี้ยใครจะกล้าไปเดินกับคุณเนี่ย
นี่คุณคะ แล้วคุณจะบ่นทำไมล่ะคะ ก็คุณไม่ได้ระบุนี่ว่าจะให้ฉันใส่ชุดแบบไหน
เออ ช่างมันเถอะครับผมผิดเองแหละที่ไม่ได้บอกคุณไว้ก่อน นี่ครับสองหมื่น ตามที่ตกลงกันไว้ สำหรับงานทั้งคืนนะครับ
ขอบคุณนะคะ ถ้างั้น เราเริ่มงานกันเลยนะคะ คุณอยากไปกินไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปที่บ้านผมครับ
โห ไปที่บ้านเลยเหรอ ถ้าไปอย่างว่าฉันขอคิดเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นนะคะ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะทำอย่างว่านี่ครับ
เอ้า แล้วจะไปบ้านคุณทำไมคะ
อืม เดี๋ยวก็รู้ครับ ผมว่าเราไปกันเลยดีกว่าครับ
คุณ นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
ก็เนี่ยแหละครับงานของคุณ
คุณหมายความว่าไงคะ
ก็ที่ผมจ้างคุณมาเนี่ย ก็เพื่อให้คุณมานอนเฝ้าศพพี่ชายผม
ฮะ อะไรนะ คุณจ้างเด็กเอ็นมานอนเฝ้าศพเนี่ยนะ
ก็ทำไงได้อะครับ มันเป็นคำขอสุดท้ายของพี่ชายผมก่อนตายอะครับ
เชี่ย
เปิดตาได้หรือยังจ๊ะน้องแพท
อย่าพึ่งสิคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวก็อดเซอร์ไพรส์กันพอดี นี่ค่ะ เรามาดื่มอะไรเย็นๆก่อนดีกว่า พอดื่มหมดแล้วค่อยเปิดตานะคะ พี่คะ พี่คะ
เออ นี่มีอะไรหรือเปล่าคุณ
เอ่อเปล่าเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ คุณคะ พี่คุณเป็นอะไรเสียเหรอคะ
อืม เห็นหมอบอกว่า เขาได้รับยานอนหลับเกินขนาดนะครับ ตอนไปเจอศพเนี่ยก็เจอที่ร้านคาราโอเกะ เออแต่ผมเห็นคนเขาบอกกันว่า ไปกับเด็กเอ็นนะครับ แต่ว่าตอนเจอศพเนี่ย เจอพี่ชายผมคนเดียว ตอนนี้ตำรวจกำลังตามสืบกันอยู่อะครับ เอ้ยคุณ คุณ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย หรือว่า คุณรู้จักกับพี่ชายผมเหรอ
ไม่ไม่ค่ะ ไม่รู้จักค่ะ ฉันไม่รู้จัก
เออเอองั้นงั้นงั้นก็ดีแล้วครับ เออเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา
คุณคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณตายนะคะ คุณอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะคะ อะไรอะคุณ
ที่นอนเนี่ยครับ ผมจ้างคุณมานอนเฝ้าศพไง
ฮะ อะไรนะ ไม่อะฉันไม่ทำหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ นี่คุณรับงานแล้วนะ คุณจะมาเทแบบดื้อๆแบบนี้ได้ไงอะถ้าคุณไม่อยากทำคุณก็เอาเงินคืนมา แล้วก็ให้ค่าเสียเวลาผมด้วย
อะไรนะ
ถ้าไม่อยากจ่ายก็ห้ามเทงานสิครับ เอางี้นะ ถ้าคุณรับงานเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมเพิ่มให้คุณอีกสองหมื่นเลย
สองหมื่นเลยเหรอคะ เอ่อ แค่นอนเฝ้าศพเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ งานง่ายๆ ได้เงินเยอะ ผมว่าคุณไม่ควรจะปฏิเสธนะครับ
อ่ะ ก็ได้ค่ะ ฉันทำก็ได้
ดีมากครับ เออ งั้นผมฝากด้วยนะครับ พอดีว่าผมมีธุระต้องรีบไปทำ
เดี๋ยวค่ะ คุณจะไปไหน แล้วจะทิ้งฉันไว้กับศพตามลำพังเนี่ยเหรอคะ
เอ้าก็ใช่ไงครับ ก็ผมมีธุระ ไม่งั้นเนี่ยผมจะจ้างคุณมาเฝ้าศพทำไม เออ นี่คุณจะทำหรือไม่ทำเนี่ย
เออ โอ๊ย ก็ได้
งั้นพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ
เอาวะ เพื่อเงินสี่หมื่นท่องไว้แพท ท่องไว้ เพื่อเงิน เพื่อเงิน เพื่อเงินท่องไว้ ท่องไว้ เพื่อเงิน เดี๋ยวก็เช้าแล้ว ไฟดับได้ไงวะ แล้วมันดับอะไรตอนนี้เนี่ย คนยิ่งกลัวๆอยู่ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเปิดไม่ติดวะ ติดสิ ติด ติดสิ โอ๊ย นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะฉันขอร้องอย่าหลอกฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้ว เดี๋ยวฉันทำบุญไม่ให้นะ พี่หลอก ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้อง อย่า อย่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าพี่นะ ฉันแค่วางยาพี่เฉยๆแต่แต่ฉันไม่ได้ใจพี่ตายนะเออก็ของพี่ทุกอย่างฉันจะเอาคืนได้หมดเลยแต่แต่ว่าฉันขออย่างเดียวอย่าหลอกฉันแบบนี้เลยฉันกลัวนะ อย่าหลอกฉันเลยฉันกลัวฉันกลัวจริงๆฉันขอโทษ
ถ่ายได้ไหม
ได้ทั้งคลิปได้ทั้งเสียงเลยพี่ ผมคัดลอกมาจากกล้องวงจรปิดที่เราซ่อนไว้ในห้องเนี้ย
แค่เนี้ย ก็น่าจะพอเป็นหลักฐานยืนยันกับตำรวจแล้วล่ะ
นี่มันอะไรกันอะ แล้วพี่ยังไม่ตายเหรอ
ก็ยังนะสิ
นี่พวกคุณหลอกฉันเหรอ
ที่เธอ ยังหลอกวางยาและขโมยทรัพย์สินของฉันไปได้เลยล่ะ แล้วทำไมฉันจะหลอกเธอคืนไม่ได้
พวกแก
ก็ถ้าไม่ทำแบบเนี้ย ก็จะไม่ได้หลักฐานที่คุณสารภาพว่าคุณเป็นคนวางยานอนหลับพี่ผมแล้วก็ขโมยทรัพย์สินของพี่ผมไปนะดิ
นี่คุณตั้งใจจ้างฉัน เพื่อล่อให้ฉันมาติดกับงั้นเหรอ
ครับ นี่คุณอย่าคิดว่าคุณทำผิดแล้วคุณจะหนีลอยนวลไปได้ง่ายๆนะ
จะไปไหน คิดเหรอว่าจะหนีไปได้ พี่ไม่ยอมนะ
ผมว่า คุณมอบตัวเถอะครับโทษหนักเนี่ยมันจะได้กลายเป็นเบานะ
พวกคุณ ฉันขอร้องแหละฉันไม่อยากโดนจับอ่ะฉันขอร้องปล่อยฉันไปเถอะนะ
ถ้าไม่อยากโดนจับ แล้วทำไมตอนทำไม่คิดให้รอบคอบล่ะ
โอ้แล้วใครจะไปรู้ล่ะมันจะถูกจับได้อ่ะ
เห็นไหมเนี่ย นี่ถ้าคุณไม่ถูกจับได้คาหนังคาเขาเนี่ย คุณก็คงไม่รู้สึกผิดสินะ
ไปน้อง
ไปไหนพี่
ก็ไปหาตำรวจสิ
ไม่ฉันไม่ไปอ่ะไปพี่ฉันไม่ไป โอ๊ยมา ไม่ ไปฉันไม่ไปพี่ปล่อยฉันเถอะฉันไม่ไปฉันไม่อยากไปหาตำรวจ พี่
ฮัลโหล ว่าไงแก เออ เดี๋ยวฉันก็กลับแล้ว ฉันมาธุระ เออ เรื่องเงินน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก คนอย่างซอกี้เนี่ย อยากกินอะไร เต็มที่เลยเว้ย <laughs> เออเออ แค่นี้ก่อนนะ พอดีว่าฉันมีธุระ
ฮัลโหล ไอ้นัทมันออกไปแล้ว แกดูดีๆนะ อย่าเอามาผิดตัวล่ะ ฉันเขียนสัญลักษณ์ไว้ที่ขามันแล้ว เออ
อ๋อ
เฮ้ย ได้ผลจริงว่ะ นี่เธอ ไปกดเงินออกมาดิ ไปกดให้หมดบัญชีนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไปได้แล้วไป ฮัลโหลพี่บิว มันกดเงินออกมาหมดบัญชีแล้วพี่ เอาไงต่อ อ๋อ โอเคพี่ ไปเจอกันจุดนัดพบนะพี่ ตามมานี่ เมื่อไหร่จะตื่นวะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
แหกตาดูสิสวนสนุกมั้งเจ๊
แล้วแกเป็นใครเนี่ย แกจับฉันมาทำไมเนี่ย หรือว่าแกจับฉันไม่ได้ค่าไถ่ปล่อยด้วย
ตื่นแล้วเหรอ
นางบิวนี่ นี่มันบ้านแกนี่หว่า
ใช่ บ้านฉันเองอะ
แล้วแกจับฉันมาทำมะเขืออะไรฮะ
แล้วแกทำอะไรไว้ล่ะ
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แกปล่อยฉันอยู่ดีเลยนะเว้ย
หรอ ไม่ได้ทำอะไรงั้นเหรอ แล้วที่แกหลอกแม่ฉันเนี่ย แกจะว่ายังไง
สวัสดีจ้ะป้าติ๊ก
อ้าว กี้เหรอ โอ้โห ไปกรุงเทพตั้งหลายปี สวยขึ้นตั้งเยอะนะเนี่ย ป้าจำเกือบไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะป้า แล้ว บิวไม่อยู่เหรอจ๊ะ
ไม่อยู่จ้ะบิวไปทำงานที่เชียงใหม่ นานๆมาทีจ้ะ
อย่างเงี้ยป้าก็เหงาแย่สิคะ
ทำไงได้อ่ะ คนเรามันต้องใช้ตังค์ บิวเขาไปทำงานที่นู่นน่ะเขาให้เยอะกว่าที่นี่ ป้าก็เลยต้องยอมให้ไปอ่ะ
พูดถึงเรื่องเงิน กี้มีอะไรจะมาเสนอป้าติ๊กด้วยนะคะ
อะไรเหรอ
พอดีว่ากี้เนี่ยลงทุนซื้อหุ้นกับเพื่อน ได้กำไรตั้งห้าเท่าเลยนะคะ
จริงเหรอจ้าหนูกี้ แล้วป้าต้องทำไงบ้างล่ะ
ป้าติ๊กไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่เอาเงินมาให้กี้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วป้าติ๊กเนี่ยก็รอรับเงินได้อีกห้าเท่าเลยนะคะ พอป้าติ๊กมีเงินเยอะเนี่ยก็จะให้บิวกลับมาอยู่กับป้าติ๊กได้ ป้าติ๊กจะได้ไม่เหงาไงจ๊ะ
งั้นหนูกี้รอป้าที่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวป้าไปหยิบ เอ ที เอ็ม มาให้ <laughs> อ่ะ นี่จ้ะ ป้ามีอยู่ห้าหมื่น หนูกี้ไปจัดการเลยนะ เดี๋ยวป้าบอกรหัสให้
ได้เลยจ้ะ
อ้าว หนูกี้ มาพอดีเลย ป้ากำลังจะไปหาอยู่ นี่ก็หลายวันแล้วนะ ทำไมเงินยังไม่โอนเข้ามาเลยอะ
คืองี้จ้ะป้าติ๊ก พอดีว่าเงินในบัญชีของป้าเนี่ยมันไม่พอที่จะถอนจ้ะ ป้าต้องเอาเงินเข้าไปอีกห้าหมื่นจ้ะ มันถึงจะถอนได้
ฮะ อีกห้าหมื่น ป้าไม่มีหรอกนะกี้ ห้าหมื่นที่ให้ไปน่ะ มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของป้าแล้วนะ
ป้าติ๊กคะ แล้วป้าติ๊กไม่มีอะไรที่พอจะขายได้เลยเหรอคะ อย่างเช่นทองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็พอจะมีหรอก แต่นั่นมันเป็นทองของบิวเขาซื้อให้อ่ะ
โอ๊ยป้าติ๊ก ป้าติ๊กไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ ป้าติ๊กเอาไปขายก่อนนะ พอป้าติ๊กได้เงินมาเนี่ย ป้าติ๊กค่อยเอาไปซื้อคืนก็ได้ ไอ้บิวมันไม่รู้หรอก
เอาอย่างนั้นก็ได้ งั้น เดี๋ยวกี้ช่วยเอาทองไปจัดการให้ป้าที นะ เดี๋ยวป้าไปหยิบทองมาให้ นี่จ้ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการให้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
นางบิว แกต้องเข้าใจฉันนะเว้ย ฉันก็โดนโกงมาเหมือนกันอะ
โกหกถ้าแกโดนโกงนะแกคงไม่ใช้ชีวิตลันลาแบบนี้หรอก
ถึงแกไม่เชื่อ แกก็ไม่มีหลักฐานว่าฉันโกงอยู่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอะแกต้องปล่อยฉัน ไม่งั้นอะฉันจะแจ้งตำรวจ
ถ้าทำได้เนี่ยก็ทำสิไอ้นัทไป
นางเบล นางเบล กลับมาดีๆนะแกมาฉันก่อนนางเบล โอ๊ย โอ๊ยแน่นจังวะ โอ๊ย โอ๊ย ป้าติ๊กป้าติ๊กช่วยคุยกับนางบิวให้ดีสิ นะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ป้าติ๊กทำไมป้าติ๊กมองฉันแบบนั้นอะฉันกลัวนะ ฉันไม่ได้โกงป้านะ ฉันก็โดนโกงมาเหมือนกันน่ะ ป้าติ๊ก ป้าติ๊กป้าติ๊กมาแก้แม่ฉันก่อนป้าติ๊กช่วยฉันด้วยป้าติ๊กป้าติ๊ก โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยป้าติ๊กโอ๊ย
เป็นบ้าอะไรเนี่ยจะตะโกนทำไม
นางบิวแกไปตามแม่แกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันยังพูดไม่จบเลย
นี่แกอย่ามาพูดมั่วๆนะ
พูดมั่วเลยป้าติ๊กมายืนคุยกับฉันจริงๆ มองหน้าฉันอย่างจะหักคอฉันอะฉันก็บอกแล้วฉันไม่ได้โกงไม่ได้โกงอะ
เฮ้ยพี่มันเป็นไปได้ไงวะก็แม่พี่เสียไปแล้วนี่ว่า
เสียแล้ว หมายความว่าไงวะ
ก็แม่ฉันอะตอมใจเรื่องที่แกเอาเงินไปไงพอฉันกลับมาเนี่ยแม่ฉันก็ไม่อยู่แล้ว นอนตายตรงที่แกนั่งเนี่ย
น้องบิวพูดบ้าอะไรของแกวะ
โอ๊ยแกนั่นแหละบ้าเลิกเพ้อเจ้อแล้วก็ช่วยอยู่เงียบๆได้ปะ ไว้ฉันคิดออกว่าฉันเนี่ยจะเอายังไงกับแกฉันจะกลับมาบอกไปไอ้นัท
น้องบิว ไม่มีอะไม่มีผีไม่มีจริงไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
ไม่ไม่เอาอะป้าอย่าเอาฉันไปอยู่ด้วยเลยนะฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วป้า
เอาของฉันคืนมา
คืนคืนคืนฉันคืนป้าให้หมดเลยนะฉันขอโทษป้าฉันสำนึกผิดแล้วฉันขอโทษที่โกงเงินป้านะฉันไม่คิดว่าป้าจะเป็นแบบนี้
แกทำไปทำไม
ฉันร้อนเงินอะฉันต้องการเงินอะป้าฉันขอโทษนะที่โกงป้าขอโทษจริงๆ
นางกี้
บิวบิวแม่แกจะเอาฉันไป เนี่ยเนี่ยแม่แกยืนอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยแกเห็นไหมอ่ะเฮ้ยปล่อยฉันเถอะฉันกลัว
เห็นสิ ทำไมจะไม่เห็น
เห็นเห็นแล้วแกไม่กลัวเหรอ หรือว่าแกเรียกผีแม่แกมาหลอกฉันอะ
หนักแล้วไปหมดแล้วสมองสมอง พี่ผมว่ารีบเฉลยเถอะเดี๋ยวนางบ้าแน่
หมายความว่าไงวะ
แม่ เลิกหลอกมันได้ละ
ว้า กำลังสนุกอยู่พอดีเลย
นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
เออ
เล่นบ้าอะไรวะถ้าเกิดฉันหัวใจวายตายไปอ่ะจะทำไงวะ
แล้วที่แกโกงแม่ฉันล่ะ ถ้าเกิดว่าแม่ฉันตรอมใจตายจริงๆอ่ะ แกจะรับผิดชอบยังไง แกรู้เปล่าว่าแม่ฉันเสียใจแค่ไหนอ่ะ แม่จ๋า หนูกลับมาแล้วจ้ะ
บิวลูก
เออ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ
บิว แม่ขอโทษ กี้อ่ะ มันเอาทองที่บิวซื้อให้แม่ กับเงินของแม่ที่เก็บไว้อะไปหมดแล้วอ่ะ
แม่ แม่ใจเย็นๆนะ แม่ค่อยๆเล่า
เรื่องทั้งหมด มันก็เป็นแบบนี้แหละลูก แม่ผิดเอง ที่แม่โลภมากอ่ะ
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวเงินกับทองของเราเนี่ย ฉันจะเป็นคนเอาคืนมาเอง
เสียแรงนะ ที่ฉันเห็นแกมาตั้งแต่เด็กๆแม้ มันหลอกกันได้ จิตใจแกทำด้วยอะไร
เลวไงแม่ คนดีๆเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
ป้าติ๊ก บิวปล่อยฉันเถอะนะฉันเข็ดแล้วอะ เดี๋ยวฉันคืนเงินกับทองให้หมดเลยฉันยังไม่ได้เอาไปใช้หรอกโดนจับมาที่นี่ซะก่อนนะ
ปล่อยก็ได้
จริงนะ
จริงสิ เข้ามาได้เลยค่ะ
นางเวลไหนแกบอกว่าจะปล่อยฉันไง
ฉันก็ปล่อยให้กรรมเนี่ยเล่นงานกันไง จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ ฉันบันทึกคำสารภาพของมันไปหมดละ
ถ้าแบบเนี้ยคิดเหรอว่าฉันจะยอมคืนเงินอ่ะ
นัด โชว์ของ
ได้มาหมดบัญชีเลยเจ๊
คุณตำรวจคะ นี่เป็นเงินของเหยื่อทั้งหมด รวมถึงของแม่ฉันด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนพวกคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำด้วยนะครับ เมื่อคดีจบ พวกคุณและเหยื่อจะได้เงินคืนทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ปาไปไกลอะ
นัดถือเงินตามตำรวจไปก่อน เดี๋ยวฉันกับแม่เนี่ยจะตามไป
ได้ครับพี่
ขอบใจลูกมากเลยนะ ที่เอาของคืนมาได้อะ
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ มันเป็นของของเราอะยังไงเนี่ยหนูก็ไม่ยอมให้มันเอาไปหรอก แต่แม่ต้องจำเอาไว้นะ โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว พวกมิจฉาชีพอะมันชอบหลอกคนแก่อย่างแม่เนี่ยแหละ
แม่เข็ดแล้ว แม่ไม่เชื่อใครอีกแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆหรอกนะแม่ คำนี้ยังใช้ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยไหน พวกมิจฉาชีพอะมันชอบเล่นกับความโลภของคน ถ้าเราไม่มีสติเนี่ย เราก็จะตกเป็นเหยื่อของมัน
น่าอายจริงๆ แก่ปูนนี้แล้ว ยังจะให้ลูกสาวมาสอนแบบนี้อีกอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วอะ
<laughs>